สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับทรายนะคะ My Little Farm ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการกำจัดหญ้าคาที่เป็นปัญหากวนใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้ปลูกพืชผักต่างๆเหมือนทรายหญ้าคาจะเป็นปัญหาหนึ่งที่แบบ ทำให้เราปวดหัวได้เลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ค่ะ อันนี้ใช่หมดเลยนะเนี่ย นู่นไปถึงนู่นนะเราก็ใช้หญ้าคาทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้ทรายปวดหัวมาพักหนึ่งแล้วนะคะ นู่นจนถึงตรงนู่นเลยสุดรั้วนู่นเลย ลองมาหลายวิธีมากทั้งแบบ หาอะไรมาคุมไว้ เพื่อที่ไม่ให้เขาเจอแสงแดดนะคะ เขาจะ ได้ไม่ต้องแบบงอขึ้นมา แต่บางทีก็มีลมพัดปลิวมันก็แบบยังพยายามเกิดขึ้นนะคะ แบบเก่งมากนะหญ้าคาบอกตรงๆแบบ ทำให้เราปวดหัวได้ระดับหนึ่งอะเดี๋ยววันนี้นะคะทรายจะพาไปดูวิธีการกำจัดหญ้าคาในแบบของทรายนะคะ แบบ ให้สิ้นซากแบบถอนรากถอนโคนกันเลยทีเดียว ลองมาหลายวิธีมากอะแบบ หาอะไรมาคุมแบบเอาล้อยางมาวางไว้เพื่อให้ที่เขาจะได้มีพื้นที่เกิดได้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็เอาชวนชมค่ะ ลีลาวดีเอามาปลูกในกระถาง ในล้อยางค่ะ แล้วส่วนตรงร่องๆตรงนี้ก็จะเดี๋ยวจะไปหา เขาเรียกว่าอะไร ว่านหางจระเข้มาปลูก คือเราจะหาอะไรมาปลูกเพื่อที่จะให้เขาแบบไม่มีพื้นที่เกิดนะคะ ทรายจะใช้วิธีการก็คือ ขุดเอา รากมันออก แบบนี้ ขุดปุ๊บ แล้วเราก็จะเอารากพวกนี้มันออก ก็คือเราก็เขย่าออกนะ เขย่าเขย่าออก เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะเอามาตากแบบนี้ เอาพวกรากมันออกมาตากเอาไว้บนพื้นปูนนะคะ ถ้าบนพื้นดินเหมือนเดิมค่ะ นางเกิดได้ ก็จะเอามาตากเนี่ยให้แห้ง ให้แห้งแล้วพอตายปุ๊บ ทรายก็จะไม่เอาทิ้งนะ ทรายก็จะเอามา คุมแบบนี้ คือวิธีการนี้คือทดลองแล้วได้ผลที่สุดนะคะ ก็คือก็เอามาคุม คุมพื้นที่ดินไว้ไม่ให้เป็นพื้นที่ว่าง ถ้าว่างปุ๊บเขาจะเกิดทันที นี่ ก็จะคุมไว้ ก็อันนี้ก็ได้หลักการมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นศาสตร์ของพระราชานะคะ ก็คือหลักการห่มดินก็คือให้ ดินนะคะ เขา ให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้ หญ้าเศษวัชพืชนะคะ ก็ได้ย่อยสลายไปตามกาลเวลานะคะ ก็คือจะได้เพิ่มธาตุอาหารในดินด้วย ก็คือให้ มันก็จะ ไม่มีพื้นที่งอกอะค่ะ ก็คือ พอเขาย่อยสลายมันก็จะเป็นธาตุอาหารนะคะ เป็น จุลินทรีย์ช่วยย่อยอะค่ะ เราดูแลดินแล้วก็ให้ดินนะคะ ดูแลพืชของเรานะคะ ตรงนี้ก็ใช่หมดเลยหญ้าคา ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใส่จะไปทำให้ดูว่าใส่ทำยังไง แบบกำจัดให้สิ้นซากไปเลย ถอนรากถอนโคนเลย เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหม พอแดดร่มๆค่อยมาทำนะคะ แบบ แต่ตอนนี้ก็แดดออก แต่มันก็ยังอยู่ในร่มอยู่ ก็พอทำได้ก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆค่ะ เย็นๆ นี่นะคะ เขย่าให้ ดินมันหลุดออกมาให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปตาก ให้มันแห้ง ให้มันตายไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ตากไว้ ให้เขาแห้ง แห้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคลุม หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีเทคนิคที่จะ ลดแรงงานให้กับทรายนะคะ เทคนิคง่ายๆ ง่ายกว่านี้ก็คือแนะนำหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ คือแบบ เยอะมากค่ะดู ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ